54 วันจะชี้ชะตาอนาคตประเทศไทยว่าวันที่ 14 พฤษภานั้น นายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะเป็นใครจะเป็นคนที่ 30 หรือว่าเป็นบุคคลที่ดำรงตำแหน่งสมัยที่ 3 มีอยู่2ทางเลือกครับ คนที่
<laughs>
30 กับคนสมัยที่ 3 มี 2 เลือก
นับถอยหลังจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมครับตอนนี้ชัดเจนที่สุด แสวงบุญมีออกมาบอกชัดเจนว่าจะมีการเลือกตั้งกันในวันที่ 14 พฤษภาคมหลังจากรอกันมานาน
คำถาม ทำไมต้อง 14
เอา 14 เนี่ยเป็นห่วงเวลาที่ดีที่สุดครับเดิมที่บอกว่าวันที่ 7 ครับ
ครับ
วันที่ 7 พฤษภาจะเป็นช่วงห่วงเวลาที่ทอดยาวมากเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวครับ 4 5 6 7 หยุดยาวั
และก็ว นนี้แน่นอนครับทำไมต้อง 14 กกต.ไม่ได้แถลงเหตุผลว่าทำไมต้องเลือก 14 แค่บอกว่า
อ้าวแล้วทำไมถึงเลิก 14
มีอยู่ 3 เหตุผลครับ คุยกันในกกต.ตั้งแต่ตอนเช้า
ว่า
7 พฤษภาเนี่ยวันหยุดยาว
เห็นไหมล่ะ
วันว่าคนจะใช้สิทธิ์น้อย 7 พฤษภาหยุดยาว
ห่วงว่าคนจะใช้สิทธิ์น้อยปริมาณคนที่มาใช้สิทธิ์มีผลผกผันโดยตรง
ครับ
ต่อ การเลือกตั้งและผลของการเลือกตั้งครับ
ครับอันที่
ถ้าคนมาน้อยเขาบอกว่าจะใช้สอยอย่างประหยัดเพราะฉะนั้นพรรคที่มีเครดิตของพรรคมากจะได้เปรียบครับ
เหตุผล ที่ 2เขาบอกว่าพฤษภาเนี่ยคนจะอยู่บ้านเนื่องจากว่าเริ่มเปิดเทอมแล้วกลางพฤษภาเนี่ย
ออกกลางเดือนพฤษภานะ
15 16เนี่ย โรงเรียนแบบมาทั่วไปอ่ะ ก็จะเปิดเทอมเนี่ยทุกคนก็อยู่บ้านผู้ปกครองก็ไปไหนไม่ได้เพราะเปิดเทอม
อ๋อ
พูดนี่เหตุผลในการถกเถียงกันนะ อันที่3เนี่ย14จาก7 14ก็ขยายอีก7วันนะอย่างน้อยกกต.ได้เตรียมพร้อมมีอะไรที่ขาดตกบกพร่อง ก็มีความพร้อมมากขึ้น
คุณอย่าทำเป็นเล่นไปนะโบราณท่านว่าทำอะไรก็แล้วทำเถิดให้เชี่ยวชาญเถิดมันจะเกิดผล
ครับ
กกต.มีความเชี่ยวชาญอยู่เรื่องหนึ่งครับ กลยุทธ์ว่าด้วยเรื่องของจัดการเลือกตั้งครับ มันเป็นศิลปะในกระบวนการจัดการของกกต.
ครับ
และการที่กกต.เลือกวันที่ 14ไม่ใช่ได้มาโดยเพียงแค่ นึกว่าจะเป็นแบบนั้นและจะทำแบบนี้
ถ้าเราดูไทม์ไลน์เนี่ยรายละเอียดไส้ในปฏิทินการเลือกตั้งเนี่ยจะเห็นว่า ข้างในเนี่ยค่อนข้างเป็นตัวเลขเดิมที่วางไว้ตอน 7เพียงแต่เปลี่ยนจาก7เป็น14ที่เหมือนกันเดิมคืออะไรนะ
ครับ
เดิมที่วางก่อนนะเนี่ย3ถึง7เมษาก็ยังรับสมัครสสแบ่งเขตเหมือนเดิมเห็นไหม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม4ถึง7ก็ไอ้ปาร์ตี้ลิสต์
เป็นวันรับสมัครปาร์ตี้ลิสต์
3พฤษภาวันสุดท้ายเพิ่มชื่อถอนชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง7ถึง13และ15ถึง21พฤษภา วันแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง วันที่ 7 คะแนนลงเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็ 14 เนี่ยวันเลือกตั้งก็ไทม์ไลน์แบบนี้
เดิมทีวันที่ 7 จะเป็นวันเลือกตั้งตอนนี้ให้วันที่ 7 เป็นวันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตและนอกเขตการเลือกตั้ง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นะครับและเปิดพื้นที่สำหรับคนพิการ
นี่คือไทม์ไลน์
แสดงว่ามีการเตรียมการในเรื่องนี้อย่างเป็นระบบครับ มีคนตั้งคำถามว่าแล้วกรณีการแบ่งเขตเลือกตั้งอะ
นี่
ที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ยแบ่ง
พอแถลงปั๊บเนี่ย
ตำบล แบ่งแขวงมาเป็นเขตครับ
คือตรงนี้ไม่ได้แถลงแต่ผู้สื่อข่าวถามเพราะห่วงว่าการแบ่งเขตที่มีการคนฟ้องเนี่ย จะนำไปสู่การโมฆะซึ่งวันนี้กกต.ก็มีการแถลงเรื่องนี้ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่เห็น หมายศาลยังไม่มานะครับยังไม่เห็นนะครับแต่ว่าในส่วนของสำนักงานก็ ทำงานไปตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญณวันนี้ก็ยังไม่มีแผนการอะไรคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับก็ให้รอดูวัน รอดูว่า ศาลท่านจะว่ายังไงครับ
อ๋อต้องรอดู เอาแล้วถ้าศาลว่าผิดแล้วทำไงเนี่ย
เอาผิดก็ไปแก้สิ
อ๋อแก้ทันไหม
ผิดยังแก้ทันเพราะมีเวลาช่วงขยายไป7วันน่ะไปแก้ได้
ครับ
อย่างไรก็ตามระยะเวลา54วันนับถอยหลังไปวันเข้าไปสู่ คูหาที่ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน
ครับ
ไม่มีความเหลื่อมล้ำนับไปคำถามคือ4เดือนนี้จะเป็นเช่นไร
ทำไมถึง4 เดือนอย่างที่เราบอกคือถึงแม้จะมีเลือกตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยยังดำรงตำแหน่งเขาไม่เรียกรักษาการนะวันนี้ประชุมกม.ห้ามเรียกว่ารัฐบาลรักษาการ ยังดำรงตำแหน่งในฐานะนายกจนวันที่ได้รัฐบาลใหม่ก็คือประมาณสิงหานี่ไงครม.ใหม่ถวายสัตย์เนี่ยสิงหานุ่น
นี่ คุณไม่ต้องไปบอกว่าห้ามเรียกเขาหรอกนะ คุณยุบสภาแล้วแสดงว่าคุณคืนอำนาจให้ประชาชน รัฐบาลที่มีอยู่ในสภาพปัจจุบันคือรัฐบาลรักษาการ
ถูกต้อง
ไม่ต้องไปบอกเขาว่าเขาเรียกแบบนั้นผิดแบบนี้ถูกมันถูกอยู่แล้วว่ารักษาการแทนกระทำการแทน บางอย่างทำได้บางอย่างทำไม่ได้
วันนี้บันทึกในมติครม.เลยนะรองวิษณุมาอีกห้ามเรียกรักษาการแต่เป็นรัฐบาลรักษาการนั่นแหละและก็ว่า
นี่ มติครม.เขาบอกว่าคือกฎหมายแต่ความเป็นจริงถ้ากฎหมายมันไม่มีสภาพบังคับมันก็ไม่ถือว่าเป็นกฎหมาย
ครับ ซึ่งตอนนี้ก็บอกว่า4 เดือนเนี่ยกว่าจะได้รัฐบาลใหม่เนี่ยตอนนี้ภาคธุรกิจนี่ห่วงมากว่าจะเกิดสุญญากาศเพราะระหว่างทางเนี่ยมันเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้ตลอด เฉพาะเรื่องภาวะเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้เห็นยังแบงก์ลันแบงก์ล้ม
แบงค์ลันแบงค์ล้มกันที่ยุโรปครับ
ครับ
อเมริกาครับแต่มันลากพาประเทศไทยไปด้วย อย่าคิดว่ามันไม่เกี่ยวนะ
ครับ
ต้มยำกุ้งเกิดขึ้นที่ประเทศไทยอาเซียนทั้งหมดพังกันละนาวเลยลามไปถึงโน่นยุโรปอเมริกาด้วย
ก็นั้นต้องดูว่าผลกระทบนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยมันจะขยายไหมเพราะแค่ไม่เกิดแบงก์รันเนี่ยเขาบอกปีนี้เศรษฐกิจจะถดถอยแล้วและระหว่างทางนี้ถ้าเกิดโอ้เจอกับดักเรื่องของแบ่งคงแบ่งเขตอีกเจอเอา นักธุรกิจระดับประธานอุตสาหกรรมเลยห่วงว่าจะภาวะสุญญากาศทางการเมืองรอรัฐบาลชุดใหม่
อ่าฮะ
เป็นไปได้ต้องให้รัฐบาลรักษาการช่วยดูแลและพยุงเศรษฐกิจไปก่อน นี่เขาห่วงแล้วก็ตอนนี้ข้าราชการหลายส่วนก็เกียร์ว่างนะ
ต้องเปิดทางครับนอกจากนั้นขณะนี้สถานการณ์โลกเนี่ยมันไม่น่าไว้วางใจ
ครับ ครับ
ไม่น่าไว้วางใจขนาดจะมีการประกาศจับปูตินถ้าออกจากถิ่นรัสเซียเลยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสถานการณ์มันไม่แน่นอนโลกมันผันผวน รัฐมนตรีครม.รักษาการจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องบริหารประเทศอย่างชาญฉลาดครับ
สิ่งที่เนี่ยภาคเอกชนจากสภาหอการค้าก็บอกว่าอยากหวังให้แบบจัดตั้งรัฐบาลเร็ว ซึ่งเรื่องนี้ภาคเอกชนมีความเป็นห่วงเพราะหากได้รัฐบาลใหม่ช้าเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเห็นยังเพราะ4 เดือน4
ใช่
เดือนครึ่งเนี่ยกว่าจะได้รัฐบาลใหม่เดือนสิงหาเนี่ยเอกชน2ค่ายเลยสภาอุดสภาหอก็ห่วงเรื่องนี้ว่าช่วงสุญญากาศเนี้ยทำยังไงให้เร่ง รัฐบาลใหม่
นี่ เราต้องยอมรับปัจจัยอยู่เรื่องหนึ่งนะ
ครับ
ระบบการเลือกตั้งที่เรากำลังคาดหวัง นะครับมันมีเดิมพันของมันอยู่ระหว่างทางแต่ในระหว่างทางเราต้องยอมรับเช่นเดียวกันว่าถ้ารัฐบาลรักษาการ
ครับ
จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในภาวะวิกฤตในบางเรื่องก็จำเป็นต้องทำครับจะงอมืองอเท้าบอกว่าทำไม่ได้ ไม่ใช่นะครับ
นี่ก็อีกท่านหนึ่งนะวิกรมกรมดิษฐ์เนี่ย
ท่านว่าไง
นี่เพิ่ง โอนเงิน 20,000 ล้านเข้ามูลที่ใช่ไหม
เข้ามูลที่
<laughs> คาดหวังว่าจะเห็นนักการเมืองที่กำลังจะเข้ามาบริหารประเทศเนี่ยหรือเป็นรัฐบาลชุดใหม่ทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นโดยสิ่งที่อยากเห็นเกี่ยวนโยบายหาเสียงคือนักการเมืองต้องทำให้ GDP ไทยโตขึ้นอย่างน้อยปีละ 6% เป็นความท้าทายมากครับ 6% หากทำได้จริงประเทศไทยก็มีโอกาสหลุดหน้าแซงประเทศอื่นโอ้โห
มีโอกาสจะลุดหน้าแซงประเทศอื่น
ใช่
นี่เราฝันอยากเห็น ขนาดเศรษฐกิจหรืออัตราการเติบโตที่สะท้อนถึงปริมาณเงินในระบบมาหล่อเลี้ยงไหลเวียนเนี่ยเกิน 5% มาตลอดครับ แต่เราไม่เคยได้เลยในรอบเอาย้อนกลับไปเอา
ปีไหนล่ะ
20 กว่าปีอะ เราไม่เคยได้ครับเคยมาครั้งเดียวนู่นสมัย คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนู่นตอนนั้นเศรษฐกิจหดตัวอย่างรุนแรงแต่ดั้มเงินเข้าไปจำได้ไหม
ครับ
แล้วเศรษฐกิจมันโตเกิน 5% อันนั้นเป็นครั้งเดียวหลังจากนั้นไม่เคยมี
เราไม่เคยเห็นอีกเลย
เพราะฉะนั้นตัวเลขของการขยายตัว 6% ฝันหวังได้แต่จะทำเขาบอกว่ายากครับ
ก็บอกว่าปีนี้โอกาสที่เศรษฐกิจโลกจะถดถอยจะชะลอตัวก็แล้วแต่เนี่ยโอกาสเกิดขึ้นมากเพราะฉะนั้น ประเทศไหนที่พึ่งการส่งออกเนี่ยอันนี้น่าห่วงนะแค่โตแค่ไม่ติดลบเนี่ยก็ถือว่าผ่านแล้วเพราะหวังว่า 6% คงยาก
แต่นี่สิ่งที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
นั่นคือเงินจะสะพัดในระบบครับ
ครับ
ประชาธิปไตยแบบไทยๆเม็ดเงินจากการเลือกตั้งในแต่ละครั้งแต่ละคราวเนี่ยทะลุไป 40,000 50,000 ล้านทุกคราวไป
และอีก
รอบนี้หอการค้าไทยว่ายังไง
50,000 ล้าน
50,000 ล้าน
50,000 ล้านเนี่ยเขายังไม่นับที่แบบกล้วยเบิ้ลนะฮะ เลือกตั้งครั้งนี้เบิ้ลมาก เบิ้ลกันเยอะ
และเงิน 50,000 ล้านเนี่ยถ้ามันหมุนนะ
ครับ
เอาบรรดาจากนักการเมืองแล้วกัน จากบรรดานักการเมืองไปสู่กระเป๋ามือของประชาชนประชาชนก็ไปซื้อ ของซื้อกล้วยซื้อของซื้อข้าว
ทวีคูณทวีคูณตัวทวีคูณตัวทวีคูณ
หมุนไปเรื่อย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 ถ้าได้10 รอบเนี่ยพี่วี 50,000แบบมันจะเป็น5 ล้านล้านนะ500,000หรือ5 ล้านล้าน
multiplier นะตัวทวีคูณนะ
ทำเป็นเล่นไป
ก็หวังว่าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยทางหอการค้ามองว่า 3-4% ขยายตัว เลยค่อนข้างมองดีนะ
เห็นอานิสงส์ของการเลือกตั้งอันหอมหวานหรือยังครับ
ครับ ครับแน่นอนครับ54 วันก็จะชี้ชะตาแต่แน่นอนครับวันนี้ 21เท่าไหร่นะมีนา ครบรอบวันเกิดของท่านนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 69 ปี พร้อมเป็นนายกหรือยัง